ต้องบอกว่าสมัยนี้นะคะ ดาราและก็คนดังมากมายเนี่ยมักจะถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆเนี่ยผ่านอินสตาแกรมนะคะ แต่ว่ามีอยู่ท่านหนึ่งนะคะที่ใช้สื่อโซเชียลเนี่ยได้สร้างสรรค์และก็ขยันสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับอยู่เสมอ ขอต้อนรับน้าโย่งเชิญยิ้มค่ะ
เอ้ย เอ้ยสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีกันสในตรงนี้ เช้าตื่นมาคุยกันแต่เช้า
อ่า
พวกเราละมาอยู่กันที่นี่ ขอบคุณพิธีกร สวัสดีกันก่อนแล้วก็สวัสด
จ้าว่า
ี คุณมดดำคุณธัญญา
อ่ะ
นี่พี่มะยุลา คุณวู้ดดี้
อ่ะ
โอ้ยไม่ได้เจอกันนานแล้วด้วย เมื่อไหร่จะเลิกสวยสักที
จ้า
คุณธัญญาดูหน้าดูตาเธอก็สวยดี คุณมดดำเห็นบอกจะแต่งงานจะแต่งกับใครกันละอีเทนี้
ฮะ
เออ
คุณวู้ดดี้เห็นว่าขาเดี้ยง ไปตกเตียงบ้านใครมาแล้วพี่
จ้าว่า
งั้นนั่งตรงนี้จะดีกว่า เข้าท่านนั่งซะตรงนี้เอชาเอชา
จ้า
ชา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 หน่อยแม่
น้อยแน
ก็ว่าไป่เรื่อย
โอเคครับสวัสดี
อ้าวนายโยงเชิญยิ้มค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
อรุณสวัสดิ์
ครับสวัสดี
โอ้โห
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะตื่นมาแต่เช้าเลยนะนายโยง
แหม โอ้โห
ตื่นเช้าตื่นแต่ก็มืด
อืม
ปกติ
ตื่นตั้งแต่
ตื่นกี่โมงครับเมื่อเช้า
ตื่นเช้าอย่างนี้
ครับปกติก็ตื่นเช้าครับ ปกติตื่นเช้า
อ่า
ตีห้าตีสี่ตีสาม
ครับ ครับผมส่วนใหญ่ส่วนถ้าปกติจะตื่นเช้า แต่ส่วนใหญ่จะตื่นไม่ปกติ
อ้าวแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนนะยังไงนะ
คือปกติตื่นสาย
ตื่นไม่ปกติ
อ๋อ
เออง่ายๆ
โอเคโอเคโอ
ปกติตื่น
นั่นแหละ
เคโอเค
สายเล่นเราคิดหนัก
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ฟังน้าโย่งร้องเพลงฉ่อยเนี่ย
เหมือนกัน
ครับ
ในหลาย ๆ งานที่เราไปร่วมเราไปเห็นแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจแทนจริงเนาะ
นะ
ขอบคุณมากครับ
เพราะ ว่ามันผมไม่ได้รู้สึกว่าฉ่อยเนี่ยเป็นดนตรีที่เก่า
อนุรักษ์มันนะ อืม
หรือว่าโบราณผมรู้สึกว่าใหม่ด้วยซ้ำเพราะน้าโย่งเนี่ยทำให้มันรู้สึกว่ามันสนุกและใหม่ตลอดเวลา
อืม อืม
ทำไมถึงนำเพลงฉ่อยเนี่ยมาเป็นจุดขาย
อืม
อ๋อ
นะครับ ของการเล่นตลกเพราะอะไรครับ
อืม
จริงๆแล้วมันอยากจะขายมานานแล้วแต่มันขายไม่ได้สักทีครับต้องขอบคุณทาง Workpoint ด้วยที่เขาหยิบเอาไปขาย
ครับ
อืม
ไป นำเสนอจริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นเพลงฉ่อยมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่า
อืม
โอ้แต่
เออ
อ๋อ
ก็โรงเรียนชั้นป .5
มันยังอยู่ในสายเลือดนะเนาะ
ใช่ใช้มาตลอด แต่ว่าก็เพิ่งมา
ค่ะ
นี่
ขอบคุณที่ รับแล้วก็ไม่ได้รังเกียจศิลปะโบราณเนาะลูกหลานก็ได้ร้องกันได้
สมัยก่อนนั้นนายโย่งจะรับแต่บทคุณยายแก่ๆใช่ไหม
ใช่นายกจะเล่นละครเล่นหนังจะเป็นคุณยายแก่
ครับใช่ไหม จะเป็นภาพจำของเรา
เป็นคุณยายบ้างอะไรบ้างเป็นมุกคนแก่บ้างอะไรบ้างฮะเมื่อก่อนนี้ตอนเล่นตลกนะเนาะ
อ่า ครับ
มีช่วงที่ชีวิตมันตลกไม่ออกไหมเพราะเจอทีไรนะนายโยงก็จะเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขก็เล่นตลกตลอดเวลา
ๆเออ อืม
ฮะ
มีไหมคะ
มีครับช่วงที่ตลกไม่ออกแล้วพูดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เพราะอะไร มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มีอยู่ตอนหนึ่ง ตอนหลับ
โอ๊ย ตอนหลับใครจะไปพูดได้ล่ะ
ไม่หลับสิเอาแบบว่ามีไหมชีวิตมันเจอจุดผกผันอย่างเงี้ยมันตลกไม่ออกอ่ะ
มันก็ คือเราก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ธรรมดามันมีทั้งทุกข์มีทั้งสุข
ใช
มีทั้งส่นุกมีทั้ง
ครับ
ร้องไห้ก็มี
อ่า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 
นะครับนะฮะก็หลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็เหมือนกันทุกคนนะฮะแต่ส่วนใหญ่เราจะมองมุมโลกด้วยความสบายใจก็เหมือนชีวิตคิดขำๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า นี่ไงก็คือเกิดมาเป็นหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมแหมสีแจงแวงมากเลย
ชีวิตคิดขำๆ คือเราก็จะคิดอีกมุมหนึ่งของเรา
ค่ะ
เนาะบางทีเราไปหงุดหงิดก็เหตุการณ์อะไรทั้งหมดมันก็ไม่ได้
มันเป็นยังไง อืม
บางที
แล้วเรื่องที่พี่สมล่ะคะพี่สมขี้หึงมาก และเห็นว่ามี
ภรรยาใช่ไหม
ภรรยามีโต้มารอรับหน้าบ้าน
ขี้หึงเหรอ จริงเหรอ
ให้พี่ยง
โอ้ย
เล่าดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหึงอะไรนะโย่ง
มันยังไงคะ
ไม่ก็ไม่ได้หึงอีโต้ไม่รอหน้าบ้านเขากวักเราไปเรียกทำกับข้าว ไม่เกี่ยวกัน
เออจริงป่ะเราไม่อยากรู้อยาก
แต่
มีแบบไม่ให้เข้าบ้าน
รู้
ไม่
ด้วยใช่ไหมคะ
จริงเหรอพี่โย่ง
จริงๆอ๋อไม่กลัวครับผมเป็น
พี่โย่งกลัวเมียไหมฮะนายโย่งกลัวเมียไหมฮะ
แค่เกรงใช่ไหม
คนไม่กลัวผมลูกผู้ชายพอบางทีเราไปซาบซึ้งกับคำบางคำของเมียพูดเราถึงได้อยู่ได้มาถึง30 กว่าปี
เช่นเอาบอกให้เป็นไอเดียหน่อยว่ามันอะไร
เช่น ฮะ บางทีคำพูดคำเดียวมันดึงดูดเราได้ทั้งชีวิตนะ ผมนั่งดูละครด้วยกันกับภรรยาเนี่ยนะ
เออ
มันมีน้อยเมียหลวงพระเอกถูกนางร้ายแย่งพระเอก
แรงเงาป่ะดูแรงเงาป่ะเออ
นางเอกถูก นางร้ายแย่งพระเอกไป แล้วเขาก็นั่งอยู่ด้วยกันอยู่ๆเขาก็หันมาหาเราด้วยประโยคที่ดึงเราได้ตลอดชีวิต
เออ
เขาก็หันมาหาเราเขาบอกว่า ถ้าเป็นกูนะ
อุ้ย
มึงตาย
ว้ายเท่านั้นแหละใช่ไหม
อ๋อ
มันก็เลยดึงดูดเราตลอดชีวิตเลย
ชัดเจน อืม
ทำให้เราอยู่กับเขามันซาบซึ้งอะ
ในหนังสือชี
กลัวตาย
ซาบซึ้งหรือกลัวซาบซึ้งหรือกลัว
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าในหนังสือชีวิต คิดขำๆ
อืม
จากอินสตาแกรมสู่อินสตากูเนี่ยของนายโยงเนี่ยมันมีอยู่บทนึงเกี่ยวกับภรรยาเขาบอกว่าอยากได้แต่ไม่กล้าตัดสินใจนะครับ
เออ
ครับ
ถามความเห็นของเมียว่าถ้าผมจะซื้อรถแบบนี้
อ่า
สักคันจะดีไหมเพราะว่าผมชอบ
อ่า
อืม
ได้รับคำตอบว่า ไม่เอาไม่ชอบถ้าซื้อรถแบบนี้ ฉันจะไม่นั่งด้วย อยากไปไหนก็ไปคนเดียวเลยเมียว่าอย่างนี้นะ
สรุปแล้วซื้อไหม
เดี๋ยวฉันไม่ไปด้วยเด็ดขาดนะฮะผมก็เลยนายโยงตัดสินใจทันทีว่าต้องซื้อให้ได้
อ้าว
อ้าว
เพราะรู้แล้วว่าซื้อมาแล้วสบายใจแน่ๆว่าไหม
อ๋อเมียไม่นั่งเมียไม่นั่งใช่ไหม
อ๋อ
จริงเหรอ เออ
แหมพี่ตั๊กมองพี่ตั๊กมอง
เออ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 
มันก็ต้องเป็นมุมอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะ
เออ
ก็ที่เขียนไว้อะครับผมนะ
แต่สมมติว่าพวกเล่นตลกเนี่ยนักแสดงตลกเนี่ยเขาจะกลัวเมียเกือบทุกคนจริงไหมอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะพี่ตั๊ก
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
เพราะอะไร ไม่จริงเอาพูดความจริงเลย
เกรงใจเราให้เกียรติกันเราให้เกียรติกัน
เกรงใจเกรงใจ
หรอ
เราใช่ใช่ใช่
แล้วไม่
ภรรยาดุไหม
ไม่ก็ดุบ้างเป็นบางครั้งอะ
ถ้าถืออีโต้อ่ะถืออีโต้อ่ะดุ
เพราะว่าเขาบอกคุณ อีโต้ก็หนัก
อีโต้
ไหมล่ะ
อยู่นะเพราะ
เลย
ใครถืออีโต้
เมียไงเมียถืออีโต้รอหน้าบ้านไง
ภรรยาไงคะ
เขาทำกับข้าวอย่าไปเชื่อเขาเขาทำกับข้าว
ทำกับข้าวเก่งทำน้ำ
อ๋อสงสัยเขาทำน้ำพริกน้ำพริกนะโย่ง
พริก ทำน้ำพริกนายโยงตาโยก
โอ้เขาทำน้ำพริกทำกับข้าว
อ๋อ
ไม่ได้ดูผัว
เออ
เมียดุขนาดเนี้ยเพราะว่าคุณติด social network ติดอินสตาแกรมอะไรอย่างงี้ป่ะ
อินสตาแกรมติดครับติดครับ
คุณติดเลย
เพิ่งเล่นใช่ไหม
เพิ่งเล่นนานแล้ว
อินสตาแกรมเออไหนเล่าเรื่องอินสตาแกรมมันเลยเป็นอินสตาแกรมอินสตากูเนี่ย
เล่นนานแล้วอินสตาแกรมเนี่ยนะ กว่าจะมาเป็นอินสตาแกรมสู่อินสตากูเนี่ยเราก็เล่นนานแล้วแล้วก็ในการ โพสต์ของเราเนี่ยเราก็น่าจะมาเฮ้ยมึงคนเห็นภาพแล้วเนี่ยโพสต์ไม่ออกไม่รู้จะบรรยายภาพยังไง
อ่ะใช
IG นะโย่งอะไรอะชื่อ
่เป็น
แล้วฮะ
อะไรฮะ IG ชื่ออะไรฮะ
ไอจีอินสตาแกรมชื่อ
IG ชื่อ โย่งเชิญยิ้มเลยครับ
อ่า
YONGCHERNYIM โย่งเชิญยิ้มเลยครับภาษาอังกฤษนะครับนะ
โอ้ โยงเชิญยิ้มเลยตรงๆแต่เป็นภาษาอังกฤษนะ
ครับผมตามคุณอยู่คุณวู้ดดี้คุณมดดำตามหมดเลย
อ่า อืม
ครับผม
ฮะนี่
นะ
ถ่ายกันหนังสือหน่อยเพราะเดี๋ยวจะไปอัพหนึ่ง
อ่านี่
พี่ตั๊กด้วยครับหนึ่งสอง
เออ
โอเคเดี๋ยว
นี่
นี
นายโยงต้องถามอย่างนี้ว่า
่ครับผมนะ
ตอนนี้นายโยงทำหนังสือนี้ออกมาเนี่ยมันเขียนอะไรบ้างดีกว่า
เออในนี้มันมีอะไรบ้างถ้าคน
เขียนอะไรบ้างฮะก็เขียน
อ่านเลยดี
จะอ่าน
หลายอย่าง
กว่าไหม
เนี่ย
ชีวิตขำๆเนี่ย
อ๋อชีวิตคิดคำก็คิดนี่พี่ตั๊กอ่านนี่ดีกว่าตั๊กนี่
ตรงไหนอ่ะ เขาว่ากันว่าใช่ไหมทะเบียนรถยนต์ที่เป็นมงคลให้เอาเลขมาบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์ลงท้ายด้วย9เมื่อเช้าลูกชายผมไปเลือกทะเบียนรถโทรกลับมาบอกว่ามีเลข551ลองมาบวกกันแล้วมันไม่ลงท้ายด้วย9พ่อจะเอาไหม
อ่ะ
ผมก็ถามว่าลูกบวกยังไงลูกบอกว่า5บวก5เป็น10บวกกับ1เป็น11ผมก็เลยบอกว่างั้นไม่ต้องบวกเอาแบบนี้ละกัน5บวก5เท่ากับ10แล้วลบด้วยโอ้
งง
งง
<laughs> ยาว
งงมากเลย
ลบด้วยหนึ่ง
ลบด้วย1
มันจะเหลือ9ชีวิตของเราก็อย่างเงี้ย
อ๋อสบายสบายชิวๆไม่ต้องมาบวกเบิกอ้าวได้10 แล้วก็ลบลงไป 1 ลบเอง
ไม่ต้องไม่ใช่ว่าบวกอย่างเดียวไม่ใช่ว่าบวกอย่างเดียวแล้วมีความสุขชีวิตเราคิดลบก็บวกได้คือลบคือลบในสิ่งที่ไม่ดีออกไปซะ
คือเอาง่ายๆ
อ
อ๋อ
เราก็มีความสุขได้
ืม
บวกอ๋อ
มันก็จะเป็นแง่ๆอะไรอย่างนี้
เป็นข้อคิดน่ารักน่ารัก
บ้างเป็นในบางเรื่อง ใช่
คือหมายถึงว่านายกเอาเรื่องราวตลกตลกหรือเรื่องราวที่จริงๆในชีวิตที่แบบว่ามันคลายเครียดเนี่ยมารวมอยู่ในเล่มนี้
อันนี้เรื่องจริง ครับครับ ครับ ครับ
แข่งกับวูดดี้เหรอฮะ
ฮะ
โอ้ดิ
วูดดี้ผมอ่านคุณอยู่
อะไร อะไร
แหมมีประโยชน์ทั้งนั้นรวมเล่มสิครับรวมเล่มสัก
กฎเหล็กเหรอ
กดเหล็กก็ทำ
ที
กฎเหล็กเปล่า
กดเหล็กกดเหล็ก
กฎเหล็กในการฟิตหุ่นทำอยู่ในอินสตาแกรม
ใช่เห็นแล้วแหละ
นายโย่งถามจริงๆถ้าเกิดว่าเราเอาสิ่งที่เราลงใน IG เนี่ยมาทำเป็นหนังสือมันคนจะสนใจไหมผมกำลังคิดอยู่ไง
สนใจไหม คนเขาซื้อเยอะนะนี่ว้าว กระแสตอบรับขอบคุณมากนะครับวางไปได้แค่3วันเนี่ยตอนนี้
ขายไปเท่าไหร่ฮะ
ทะลุ12เล่มแล้วนะครับ
โอ้โห
<laughs> ทำไมน้อยจังอ่ะ
เดี๋ยววางสามารถซื้อได้ที่ไหนคะ
อ๋อที่
เออซื้อได้ที่ไหน
เซเว่นอีเลฟเว่นที่ C1 ที่
เออ
อ่า
B2S นะครับวันนี้แวะดูได้เลยนี่
อ่า เออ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 
อยากให้อ่านสนุกอ่านแล้วมีรอยยิ้ม
ค่ะ
เรามีมุมคิดที่ แทนที่จะเครียดก็ขำ
อืม
แล้วบางทีคนอย่างเราเนี่ยนะไปขับรถไปกลางถนนเนี่ยบางวันเจอรถช้าบางวันเจอรถเร็วหงุดหงิดไหม
อ๋อ
อืม
หงุดหงิด
แต่เราไม่ได้คิดหรอกว่าวันไหนที่เราขับรถช้าไอ้วันไหนที่เราเจอรถช้าเนี่ยเราไม่ได้คิดเลยว่าเรากำลังขับรถเร็ว
อืมอืม
ค่ะ
วันไหนที่เราเจอแต่คนขับรถเร็วทำไมจะรีบไปไหนกันวะ วันนั้นเรากำลังขับรถช้า
อ๋
จะบอกว่า
อ๋
อ
มีอยู่บทหนึ่งขออ่านหน่อยเรื่องนอน
อเออมีวิธีคิดนะ
ตอนจะหลับเคยคิดว่าเมื่อไหร่จะหลับสักทีวะเนี่ย
อืม
แต่ตอนตื่นไม่เคยคิดว่าเมื่อไหร่จะตื่นสักทีวะเนี่ย อยู่ๆก็ตื่นแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
อ่า
ฮ่อเสียดายจุงอุตส่าห์หลับมาทั้งคืนตื่นซะงั้น
อืม
เออ
เขาเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกเนาะ
มองเป็นเรื่องมากเจออะไรก็เนี่ย
เขา
แล้ว
สดชื่น
เป็นคนที่
บางที
แจ่มใส
มองโลกในแง่บวก
เราก็จะส่วนใหญ่จะไปที่ไหนคิดยังไงคิดอะไรกับเวลาไหนเราก็จะลงอยู่ในนี้ครับ
เออ คือมันจบเป็นพาร์ทๆอย่างนี้ก็ดีนะ
ค่ะ สุดท้ายย้ำอินสตาแกรมดีกว่า
อ่ะ
ให้ย้ำทุกอย่างโดยการร้อง
เออ
ร้อง
เป็นช่อย
หนังสือชีวิตคิดขำขำ
ร้อง อ่ะ
ผมทำมาให้สบายใจ
ค่ะ
มีที่เซเว่นซีเอ็ดบีทูเอสเขาก็มีขาย
อ่า
อืม
อ่านกันเถอะครับ เชิญรับเอาไป
อ่า
อย่าลืมนะครับไปซื้อไปเลือกเลือกซื้อกันได้
เออ
เอายัง
เอา
น้าโย่งเชิญยิ้มขอบคุณมากที่ตื่นมาคุยกับเราครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อาโย่งเชิญยิ้มคืออินสตาแกรมนะฮะ
ขอบคุณ
อ่า
ของน้าโย่งอย่าลืมไป
ใช่ค่ะ
follow กันเยอะๆนะครับ
อืม
ค่ะ